มากินอูแมงระงำน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแมงระงำครับพ่อแมงโป่งเป้งครับพี่น้องมื้อนี้พ่อแมงดาอ่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ แมงดาตูนอ่อนครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้
แซ่บพี่น้อง
แมงหยัง แมงดาน้อยครับเนี่ย
ซื้อเพิ่นขายหน่อยปุ้ย
จากแมงยังบ่พี่น้องร่วมกันเลยเนี่ย
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้า เมนูพิเศษพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับอ้าวมื้อนี้ครับมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้พี่น้องว่าแม่นหยังน้อครับนี่
แมงละง่ำพี่น้อง
มื้อนี้ครับสิมาอูแมงระงำเด้อพี่น้อง
บ่
อิหยัง
ออม
ออมโอ้ย
แมงละง่ำ
เอาออมแมงระงำใส่แมงดาครับพี่น้องมื้อนี้
มันหลายอย่างเลยพี่น้องเครื่อง
มือแมงระงำแมงอันอีดแล้วก็แมงโป่งเป่งพี่น้องนี่สอนมาแม่ครับพร้อมแมงเก็ดเต่าพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
แมงอีด ใส่ลงไปแล้วมันผงนัวพี่น้องกับ
แม่นหยังเนี่ย
เกลือจ้ะ
เอา
อันน้ำขาวๆนี่ว่ามันหยังเด้น้ำเขามาเด้อพี่น้องเขาเบียร์
เข้ามานะขอเบียร์ครับพี่น้อง แมงระงำแมงอีดแมงโป่งเป่งและแมงดาครับพี่น้องมื้อนี้โอ้
แม่นจ้ะ
เป็นตัวอ่อนของแมงปอเด้อพี่น้องเด้อผู้ลางคนผู้ฮู้จักแมงระงำแม่นอีหยังเนาะสบายเลย
ปลาแดกพี่น้อง
ใส่ลงไป คือยังไม่มีตัวหวานหน้าหักจังแมงระงำแต่ละร้องเพลง <laughs> นี่ครับปลาแดกลงไปแล้วครับพี่น้องวัตถุดิบของเฮาครับปลาแดกลงไปพอผงชูรสเกลือครับข้าวมาหรือว่าข้าวเบียร์
เครื่องปรุงไอ้ปุ้ย เครื่องปรุงเครื่องปรุง
น้ำปลา ลงไป โอ้ยแมงดาพี่น้องแมงดาอ่อนเด้อนี่เล็ดเฟลาดฟาดอยู่พี่น้องเอ้ย
แมงดาอ่อนบ่ทันได้แก่พี่น้อง
ลูกโดดครับลงไป
แต่เก่า เป็นสั่นแม่นบ่
เฮ้ยแมงงามอ่อนๆครับ
พี่น้องเอามันบ่สุกยากเลยพี่น้องข้าวเดียว
ข้าวเดียว
นี่
พริกแห้งหอมแดง
พริกแห้ง หอมแดงตะไคร้
กระเทียมบ่มีครับ ไข่ไก่ก็บ่มีครับนานลงไป
ตะไคร้
อ่อมแมงระงำครับพี่น้องพร้อมแมงปุ่งเป้งครับ
แม่นกินเอา
โอ้
หัวหอมใส่กันหอมต้นหอม
เป็นตัวอ่อนเป็นตัวอ่อนของแมงปอเด้อพี่น้องนี่
บ้านแม่มสินเอิ้นแมงตุลีเด้พี่น้อง
แมงตุลี
แม่น
ทางบ้านเฮาเอิ้นแมงขบุญ
แมงขบุญ มา
เอิ้นครับพี่น้องบ้านนี้
แมงอีดเพิ่นก็บ่เอิ้นแมงอีดเด้หาลางหม้องให้ปุ้ย
แมงหยังคัน
แมงป่องแขน
แมงป่องแขน
แม่น
ไม่สิป่องหยังมื้อนี้ก็มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้
โอ้ยพี่น้อง้
โอ อ่อมแมงระงำเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเบียร์ใส่ก่อนสุกข้าวเดียว บ่สุกยากจ้านี่พี่น้องแมงระงำ
แม่นว่าแต่ดังไฟ
มันเก็บเต่าก็มีปุ้ย
รวมเห็ดเลยพี่น้องรวมเห็ดอีสานอยู่หม่องนี้หมดพี่น้องเลย
ไปสอนเด้อพี่น้อง
สอนมาได้บ่ทันใส่เขียดจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บยาค่ะมีแน่
เลือกเห็ด
ใจมันตายก ลง
เรียกเจ้าออกครับรอสักครู่รอสักคราวเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ยพร้อมแมงระงำพร้อมแมงโป่งเปงพี่น้องเอ้ย
เปิดแล้ว
หมดแล้วสุกแล้ว
บ่ทันสุก
โอเคเอามาฟดละบ่สุกอันยากเนาะ
มันบ่สุกของแป้ง
ลงไป
มีก็ใส่บ่มีก็บ่ต้องใส่พี่น้อง
แล้วแต่ ตัวนี้มีครับเลยใส่
คนแพงพี่น้องอันนี้ผักกาดดอกผักกวางตุ้ง
อ๋อ ผักกาดดอกกวางตุ้งครับพี่น้อง
กวางตุ้งดอก
ลงไป ครับ ถ้ามันเกิดดอกกวางตุ้งซื่อ
แม่นมันมีหลายพันธุ์แหมตัว
ๆบ่พันใดแน่
แม่น พันธุ์หยัง
โอ้พี่น้องเอ้ย
กินนั่นใบพันธุ์กินดอก
อ้าวใส่กินแมงระงำแล้วพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวผักอีตู่กับผักนี่เดี๋ยวจั่งใส่ผักชีลาว
ผักชีลาวและคุณตู่ครับอ่ะเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้องเร่งเก็บกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แมงระงำพี่น้องใส่แมงโป่งเพลงแมงดาพร้อมสุดยอดของอีสานครับพี่น้องโฮมอยู่หม้องเดียวครับ ลงไปครับซีลาวลงไปพี่น้องเลย
เราจะลวก
คุณตูลงไปครับ โอ้มาเด้อครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับวันนี้ มากิน อู๋แมงระงำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมงระงำหำลำ แซ่บอ่ะลำ
โอ้ตัวแมงดาพี่น้อง ขาเงี้ยขาวเงากอดปักกันซีลาวอุ่นๆอิ่มพี่น้องแมงดาอ่อน ก่อนนะ
นกเจ้าก็ยัง
มาเด้อครับคุณพ่อคุณแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
สายอีสานสุขุสุขคนครับพี่น้องมาเลย กินอู๋แมงระงำนำกันเด้อขอแม่ปรุงเปงและแมงดาอ่อน
หลายอย่างหลายอย่างพี่น้องรวมเฮ็ดเลย
ถ่ายโทษครับ ก่อนนะ ซิมพี่น้องซิม ใส่เข้าไปได้ อู๋แมงระงำพี่น้อง มา
สุดยอด
ได้การครับ มาแซ่บๆกันครับพี่น้องมาเนี่ยโอ้แดงจริงๆเลยพี่น้องเลย ตัวลงไป โอ้ มาเนี่ย มาเด้อแฟนครับสมองสุบอนครับมากินอู๋แมงระงำนำกันครับป่องแมงปงเป่งแมงดาเพื่อพี่น้องเด้อ สวยปุ่มเลยพี่น้องคน
คักขนาด
มาครับมานี่แซ่บๆกันครับโอ้ยแมงดา ขาใหญ่ขาเงาครับ กอด ผาอุ่นอุ่นอิ่มอิ่มพี่น้องไอ้ขาเงาครับ สวัสดีครับรอบสองครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ย
มาเด้อครับแฟนครับสุหมงสุบอนครับมากินอู๋แมงระงำนำกันเด้อพี่น้องเด้อแมงระงำครับพ่อแมงปงเป้งครับพี่น้องมื้อนี้พ่อแมงดาอ่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ แมงดาตูนอ่อนครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้
พี่น้องเสือมันอีหยังน้อ
แมงอ่อนแมงอันตุลีครับพี่น้องเรียกว่าแมงปอ
แห้งปอ ติดกระดุมในปัง แต่งตัวบ่เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ยเอาบ่เทินหายบ่นี่ไข่มาผูกแล้วเนาะ มาเด้อครับหน้าครับหน้าตุกๆครับพี่น้องบ้านน้องแสนครับพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆกันครับบ้านน้องแสนเราขายตลาดนัด
โอ้ แซ่บพี่น้อง
มันหยัง
แซ่บบ่
จัง มันเสียงลำลิงไปหน่อย ดูได้พี่น้องบ้านกิน
แมงดา
ผักกาดหินครับเนี่ย
ดาอ่อน
กาดหินผักกาดแก่บ้านเฮา หอม ขึ้นดัง คือมันตำมันยังไม่คำอะไรก็เลย
แมงดาอ่อนคือแซ่บ
มาเด้อบาวโย หนองแวงข่วงครับ บาวโยน้ำปั้นครับ
แซ่บอยู่เด้อน้ำมะพร้าว
แซ่บอยู่
แซ่บคัก
แถมอีกแก้วหนึงที่แซ่บคักกว่านี้ แมงดาน้อยครับเนี่ย
ซื้อเพิ่นขายหน่อยปุ้ย300ก็ขาดทุน ธรรมดาพี่น้อง
จำพอดีพองามแล้ว
แกเดี๋ยวนี้ล่ะเจ้ สั่งอุดหนุนเพิ่น แต่ว่าก็แซ่บอีหลี
โอ้เสียงเพิ่นมาหาเสียงได้อพี่น้องครับผม
<laughs> แล้วก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3นี่พี่น้อง หาไปเอาแมงวันก็ได้กินบ่ว่ากินหยังก็มาเนาะ อยากบ่
แซ่บครับ แซ่บดีดี
ว่ามันตึง
คุยเอาพี่น้องคุยเอา
เอาป้องแป้ง บักงูอยู่ บวบงู เป็นหลายอย่าง
โอ้ยผักมันพี่น้องผักชีลาว
ลูกละหกหาไปเรื่อยปะเห็น อ้อมป่ามื้อนั้นพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ล่ะเนาะ มันแซ่บให้พะโล้ มื้อคืนปลาลงเครื่องกันถัง
เครื่องกระติก
กระติก หลุมหนึ่ง โอ้ ต้มก็ไปเอาอันสาแม่น้องไผ่ดึก จนว่าค่ำก็บ่ได้ เอ้ยน้อยๆ ปิดไหม บ่ซี่ก้นนั่นปิด ดึกลงไปมันก็เอาบ่ได้แหมพี่น้องน้ำมันก็ดันออกหมด ไปเอาอีกอยู่
กำลังหนาวพี่น้องลมไม่ไหวมา
หึ
เออ
โอ้ย
อิหยัง
แมงดาตัวนี้หอม
บ่
เรียกเกียรติจ้าออก ให้ผู้เฒ่าพี่น้อง ผู้เฒ่ากินแมงระงำบ่ได้
ข้าวแขว แขวบ่ดี
มันดูเขียดอีจ้าคือบ่
ไปกินคูนแข็งปันยำได้เนาะ ทั้งเงิน
ย้อนจังคุณนั่นล่ะ ปากข้อยาอยู่เนี่ย อุทาหรณ์เด้อพี่น้อง เจียวเชี่ยวหมากอย่าสะนอนเชี่ยว
ตีลังกาเขียวเลยพี่น้อง โอ้แมงดาครับ
เดี๋ยวเว้าพื้นยาบ่แม่นเด้อพี่น้อง ย้อนเหลือตนล่ะ เป็นมามันก็ยากจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นั่งเคี้ยวนั่งกินดีๆเด้ออย่าไปหานอนกิน นอนเคี้ยว มันบ่แม่นแนวแต่ใดล่ะเพิ่นว่ายามนอนอย่าแต่ไปหากินนั่นกินนี่
เงินก็ไว้ตามหมากดีๆพี่น้องพอได้ร้านได้สอดจักหน่อยเนี่ย เฮ็ดแต่เสียงมาดีเลยเสียหมากกะแรงนั่น เอาไว้ได้ตามหมากพอได้ร้านซอก ไปซื้อขนมข้าวต้มนี่เด้อ ยายเอ้ย
ได้ไสอะ โอ้ยสิได้ไสอะโอ้ยขึ้นบับ หูเจ็บบ่
มันตะขวาดไว้ไม่ได้ยากับหมาก โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย อู๋แมงงำ
นี่แมงอีดแมงมัน
มันตายที่เรียนต้องก็
<laughs> แมงอันนั้นไหมมันปอก มันป่องแขน มันสิวางหั่น
จากแม่งยังบ่พี่น้องร่วมกันเลยเนี่ย
แมงโป่งเป้ง มันสิเป็นแมงปอทหาร ตัวใหญ่ ยาวๆ
พัดสองพัดสามอ่ะ
อันนี้เป็นแมงปอน้อย มันจะเต่ามันก็เป็นแมงกะเต่า
เออมันเป็นนั่นแม่คำบุญดอกแม่เต้า จำแล้วมึงอะไรพี่น้องมัน
ลูกโดดนะ
จำไม่ได้ก็แซ่บไปหน่อย
นกเขามันนกหยัง
คุมือ
จ้ะ
งาม
อืดอืดอยู่
แม่ โอ้ลองมึงเด้อพี่น้องเอ้ยไปสอนแล้วไปอูลองเบิ่ง
พอง
อ้อม
ใส่ข้าวเบียร์
ดูมันจะอูก็ป้อมนะพี่น้อง
คันอูบ่ใส่ข้าวเบียร์ได้เปิด
แซ่บครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ นี่ไป
แม่นเป็นหนัง ซื้อหนังไว้
อ๋อกินมาทานนี่เอาพี่น้องเอ้ย นี่มันกระเตาพี่น้อง
ซื้อหนังไว้
สดคำเหมือนกันนะ
ว่าสิแกงผักขี้เหล็ก สิหายอดผักขี้เหล็กบ่ได้เอาดอกมันแทนได้บ่พี่น้อง
สุป
แกง มื้อนั้น ยายคำหมากใหญ่แล้ว
หมดขั้นกัดพี่น้อง
ต้มไม่กินคือแซ่บอยู่ แกงก็แซ่บอยู่พี่น้อง
อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุพอกจุพาครับพี่น้องมื้อนี้ครับป้าพี่ป้าน้องครับ มา อูเฮียก็อูแม่งงำบ่
อ๋อม
อ้อมโอ้ยลงแตะอูพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเด้อครับแฟนกับสมองสมบอนครับเอาตาบอกเลยเมื่อตาได้ครับยางบ่ให้ยางบ่ได้ก็ให้แล่นหันครับพี่น้องผู้ใดขาคุดขางอค่อยสาขาซื้อชิงนิ่งนะพี่น้องนะ
เป็นแซ่บอ้อมซั่นแหล้ว
โอ้สาระขี้นี่ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องเราลำไปด้วยสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยพร้อมสาวปุ้ยก้าวกวัดสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
บางมื้อ ก็ได้เป็นสาวปุ๋ยบางมื้อก็ได้เป็นแม่วันศิลป์พี่น้อง
เอาสลับกันไปบ๊ายบายมื้อพอกันไหมครับพี่น้อง
<laughs> จ้า
พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มื้อต่อมื้อพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์ @พ่อน้อย123มีแอดนำหน้านำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ